Það fyrir í hói, bem, ógænni. กับพระเจ้าเปรมมอคินิกเนาะถือเา่าห่างหายจากการเนลิปวิดีโอมาเกือบเป็นเดือนกว่าได้เนาะซส่งข้าพระเจ้ากับช่วงนี้ข้าวเวียหลายเนาะพอตัวเองกำลังการเตรียมงานคริสต์มาสดีเจเนาะอยู่ที่ซุยวาสันซะเขาก็เดินทางมาที่ซุยก,กับไสเส้นทางมาที่ชิบสามไต้รักสามสิหาตัดกข้ามาเมืองจังพรเนาะกรถือว่าหางคนกันกำลังปัวแปลงเนาะเออ ผ่านมาสามขัวนี่ก็ถือว่าทางนี่ก็ยังดีเนาะแต่ว่ากลยมาขัวที่สามนี่ทางก็จะเริ่มอ่าคุกคิกแล้วก็นยังทีเพิ่นกำลังโปรแพงว่าสันซะถือว่าทางกะดีขึ้นกลัวเก่าหลายเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิน่นกำลังเล่งเล่งก่อสางเนาะออหลังจากกลยนะคูมานี่ือว่าทางไป สุยนี่ถือว่างามหลายพี่น้องสังเกตสองขางทางเนาะทางนี่ปูด้วยยางลาดหินนี่ถือว่าโอ้ยงามหลายสองขางทางนี่ถือว่าคืออยู่นในเมืองเนาะสองขางทางนี่ทานทีนเลยเขาเห็ดเขากำลังเห็ดอันหน้าแซงเนาะถือว่าโอ้ยงามพี่น้องอือันนี้เขากำลังจะเดินทางไปหัวใจเนาะแต่ว่าเราจะเดินทางแหวกไปกินเขาอ่ายูที แพ้นำสุยเนาะเออเพราะว่าเป็นห้านที่เราจะมาเปิดเพลงจัดงานคริสต์มาสเนาะแจกของขวัญนี่ครับลูกค้าทุกทุกท่านเนาะซึ่งห้านของขวัญเนี่ยถือว่าเพิ่นพับพุ่ง้วกาเสริมแต่งรากาเฮ็ไดได้งามหลายพี่เนาะเออบอนโจรดกขั้ว้างดีเนาะถือว่างามไปจะกินอยู่เทิงก็กินได้กินจุลูกก็กินได้เนาะไผ่หมักนางตูบกับนางตูบเนาะถือว่า เอาใจลูกค้าได้เลยเนาะอันนี้เขาก็ถ่ายวิวเผลนๆเนาะเพราะว่าเขาจะมาจัดงานเด้เ,เขาเคยกินข้าวอยู่ที่นี่ประมาณสักสิบนาทีแหละปิ้งไก่เออปิ้งไก่ปิ้งป้าเนาะทอดเกลือกัมมะคุงเนาะแล้วก็พิเศษคือตำป่าเนาะแซ่บเนาะหลังจากนั้นเขาก็เดินทางมุ่งหน้าไปทีหอไตเนาะก่อนจะไปถึงหอไตเขาจะผ่านทีนี่บบได้เลยก็คือดงลิงอ่ะ ลิงถือว่าไล่ลอยเนาะก็บอกทีมงานเนาะขี่รถซาซาเนาะเพราะว่าลิงมันหมักงานขับทางเนาะบางตัวมีลูกบางตัวกะหาเห่าเห้อกันบางตัวกะจีบกันเนาะเออเวลากันมาฉันออธรรมชาติของสัตว์เนาะอันนี้เขาก็มาฮอดฮอตไตเนาะโอ้ถือว่าเพิ่นกะปัวแพงถือว่างามลายพี่น้องอืมส่งเขามาฮอดเนี่ยก็มีทีมงานขนอกซาเพิ่นกะ บอดีหูเมื่อก่อนเนาะว่าต้องได้ถือสินมาเมื่อป่ะก็เลยเขาไปโซนะ่ิระบ่ได้เมื่อยจวะเมื่อไงอะสตปีคอยเป็มโอรแกนิก คันทานผู้ใดที่จะมาอ่าหอไทยนี่เนาะหนึ่งต้องสังเกตป้ายดีๆเนาะเพราะว่าหนึ่งเพิ่นจะบ่บไห่ย่างขามผานะเนาะอสองมาแหละเพิ่นจะบโบาใไห้ใสเกือบเข้าไปในเนาะเึ่งมามนเนี่เฮาก็บ,บ่ไดฮู้ยังเลยเนาะข้าพเจ้า,ากับใสเกือบเข้าไปใสอทองานเนีืมอัอนด้วยสีว่าเฮาบูจักมาก,ก่อนเนาะจนออกมาจงเห็นป้ายเนาะ ฉะนั้แล้วพอได้ทีมากอะควรศึกษาเนะขอมูลดีๆเนาะเพื่อจะบอผิดพลาดคือครับทีมงานขงเขาพวกเข้าเนาะเออส่งเข้ามานี่ก็ถือว่าสิ่งพวกสางที่ยังเป็นคงเดิมก็เขายังเห็นเนาะก็คือหอไทเนาะแล้วก็าทางอย่างตัวนี้ก็ถือว่าเพิ่นก็ได้เสริมเนาะไม่ตัวที่มันดอกตัวที่มันพุเนาะเอาตัวใหม่เขาเอาตัวเก่าออกเนาะ มาเนี่ยก็มีเพิ่นกันที่มาเกือปลาเกือบยังเนาะโอ้ยถือว่างามหลายเนาะตำนานตัวนี้เนี่ยก็มีวานน่าเนาะมีคนมาเที่ยวจะอยู่นี่นี่เนาะเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะมาเทีย่ยวเห็นปลาหลายผู้ชายคนนั้นเลยเมื่อบ้านเมื่อบ้านหลือเพิน่นเมื่อลรอเอาแหมาเอาแหมากหรอตกดึกมากหรอมอนั่นลงไปหวานแหเอหวานมดขึ้นกับอะไรหวานจังได้กับอะไรทั้งจังเดือบปลาเต็มหนอง พัดพอแจ้งมาเนี่ยมันคนเห็นเพิ่นนะหวานเห้อยู่ในคุกเพิ่อนคิดว่าเพิ่นนะววานเห้อยู่ในน้องผ <c oughs> ิดพลาดที่สุดเนาะฉ <c> ะ <oughs> นั้นแล้วก็คืออันนี้แหละมันยังมีสิ่งที่เล่อมตาสิ่งที่ศักซิ์เนาะยังมีสิ่งที่หลายๆคนต้องระวังเนาะ <c oughs> นี่ก็เป็นเรื่องเล่าเนาะ มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผาแต้มในงามหลายยังเป็นสิ่งเก่าๆก้เนาะเขาก็ได้เลาะเนะาะเฮตีันก็เลาะเลาะเห็ดบุญเนาะเลาะทายหาาู้เพิ่นกะบอกทรมาได้เฮตีเพิ่นกะด้นๆในมาเชื่อนอะเพิ่นกาจากมานะข้าพระเจ้าหลายครั้งแต่ว่าเพิ่นกะต้องได้จองตัวเป็นพิเศษเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นบุคคลที่สําคัญของของบานก็ว่าได้ ต่อมาค่ะค่ะพระเจ้าค่ะครับเฮติก็ได้เลยเขามาในเนาะมาถ่ายวิวพระ อ่นะ a m a z i n ไลน์เนาะมาสจันะ่นไลน์เนาะเฮตีเป็นกับโอ้ยประทับใจรา,ายงานนี้คักคักคนว่าเทิงยรกก็ตามเนะาะศาสนาพุทธเป็นาศาสนาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวงชนลาวเนะาะบอกว่าจะเป็นคนลาวคนไทยหรือคนในอ้อมขาของเรานี่แหละอืพิดหวังสมหวัง มีความถูกมีความสุขก็จะมาบนจะมาไหวจะมาอาธิษฐานจะมาขอพรเนาะให้ตุวเองแน่ให้ครอบครัวให้มูค่ครูเนาะอันนี้ก่อนจะกลับกะเขาก็ได้มามาถ่ายหู้ไอ้ครับทีมงานเพิินก็ะพากันถ่ายหูบเนาะก่อนเราจะกลับไปบักพร พราะว่าวันที่สถานี้เขาจะมีงานเนาะเปิดเพลงอยู่ที่สุยชนเชนักขยานทุกคนฝากติดตามซ่องมิสเตอร์เบลเชน่าเดอขอบใจหลายที่ทานรับสมและครับพังข่าวเจ้าพรยายาขอบใจหลยายเด้อไปบายทุกคน